ฉันพูด16เหรอฉันพูด26แต่แอนเตรียมตัวนะลูก
แต่เสียงเธอมันออก16ไงฉันยังได้ยิน16เลย
ให้นางคายใส่มือฉันนะ
ไม่ใช่กินนั่น
ฉันนางไอ้นี่ฉันเลยเอามือเอาลูกอมให้นางกินแต่ว่ามัน
อ๋อ
คายไม่ทัน
ไหนให้แอนไป standby ตรงไหน
อันนี้ตอบผมมาแล้วเหรอ
ฮะโอ้ย
ผมไม่ได้ถ่ายรูปกับแอนเลยอ่ะ10 นาทีอะแต่จะไป
ใช่
อ่ะแม่ทำเลย 10 นาทีบีบเลย
ดูกามิก
อ่ะ
เอาเลยแม่
พร้อมนะ
กล้องไหนคะ
โอเค
อ่ะพูดถึงงานวันนี้หน่อยแอนรู้สึกไงบ้าง
fan meet ครั้งแรกในชีวิตสำหรับหลังได้มง
เออ
ใช่ เป็นแฟน Meet and Greet แรกสำหรับแอนนะคะ หลังจากที่แอนได้รับมงของ Miss Universe Thailand นะคะ แอนตื่นเต้นมาก ๆ เลย เพราะว่า ตอนแรกแอนไม่เคยคิดว่าจะมีคนติดตามเยอะขนาดนี้แล้ว พอเห็นเลขในด้อมแบบขึ้นไปเรื่อยๆ แอนก็ตื่นเต้นแล้วก็อยากได้รู้จักทุกคน แล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสหนึ่งก่อนที่แอนได้บินไปเอลซัลวาดอร์ที่จะมาพูดคุยกับทุกคนแล้วก็มา have fun มา enjoy ด้วยกันค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นการเรียกร้องของแฟนคลับด้อมแอนโทเนียใช่ไหม
อะไรนะคะ
อันนี้ถือว่าเป็นแฟนๆเรียกร้องสำหรับการจัด
เป็นการเรียกร้องจากแฟนคลับ
fan meet ครั้งนี้มา
ใช่ค่ะ เพราะว่าการที่แบบมีแฟนคลับมันไม่ได้ง่ายๆเนาะคนเขาเอาเวลาของเขาแบบสละเวลาของเขาเพื่อที่จะมา support เรามาส่งกำลังใจให้เรา มาดูเราที่บนเวทีแล้วก็มาทำ fan art แต่ละอย่างใช่ไหมคะมันเป็นอะไรที่แอน
อืม
appreciate มากๆเลยค่ะ
ครับวันนี้เอากิจกรรมอะไรมาทำร่วมกับแฟนคลับบ้างครับ
ก็มีทำการกุศลด้วยกันนะคะ Little Steps ไปด้วยกันก็
อ่า
เราไม่ได้เสียอะไรตอนที่เราช่วยเหลือสังคมแอนก็อยากมา แบบ encourage มา inspire คนมาทำด้วยกันค่ะเราก็จะมีกิจกรรมเล็กๆ
เออ
มาเล่นเกมด้วยกัน จะร้องเพลงด้วยกัน
มีเซอร์ไพรส์ไหมจ๊ะให้กับแฟนคลับด้อมแอนโท
อยู่แล้วค่ะ
เออ
แต่ถ้าหนูบอกตอนนี้ก็จะไม่เซอร์ไพรส์
ไม่เซอร์ไพรส์รู้แล้วแต่ว่าเราเตรียมตัวเตรียมใจที่แฟนคลับเขาต้องเซอร์ไพรส์กับเราแน่นอนเรา คิดวาดฝันอะไรไว้บ้างว่าแฟนคลับเขาจะทำกิจกรรมหรือทำโปรเจกต์อะไรให้เรา
จริงๆแค่ที่ทุกคนมาวันนี้ก็พอสำหรับแอนแล้วค่ะแอนไม่ได้
อืม
อยากได้ อะไรมากมายแค่happy
อืม
ที่ทุกคนมาอยู่ข้างๆแอนวันนี้ค่ะ
อ่ะแอนถามถึง
อืม
feedback นิดนึงล่าสุดเราได้ไปออกรายการนึงแล้วก็ feedback ค่อนข้างดีเลยกับการที่แบบเราไปร้องเพลงมา
อ๋อเมื่อวานใช่ไหม
ร้องข้าม
รู้สึกยังไงบ้าง
ช็อกค่ะ จริงๆ แอนก็ดูพร้อมกับทุกคนเนาะแอนตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่าแอนอยากร้อง อยากร้องมาก ตั้งแต่แอนเป็นเด็กแอนเห็นคุณแม่ดูแล้วแบบมามีหนูอยากไปร้อง
รายการนี้
รายการนี้แล้วทีนี้ก็คือได้ทำจริงๆแล้วต้องขอบคุณทาง
อืม
Miss Universe Thailand ที่สร้างโอกาสให้แอนมาร้องเพลงมาโชว์ความสามารถนิดนึง
เออแล้วเราสนิทกันอยู่แล้วกับตัวมัจฉาเองอะไรอย่างนี้เป็นเพื่อนสนิท
ใช่มาฉับเป็นเพื่อนแอนอยู่แล้วค่ะ
โต๊ะเลยเนาะ
โอ้แค่ครูแรกเขาก็
<laughs> ไม่แค่แผ่นป้ายก็รู้แล้วทายถูกแล้ว
ใช่เขาแอนโทเนียหนูแบบอ่ะโอเคกลับบ้านเก็บของกลับบ้าน
เออโอเคจบอืม เป็นยังไงบ้างครับเห็นมีการพูดถึงความประทับใจกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม จริงๆอ่ะแอนได้รู้จักมาฉัดตั้งแต่แอนเป็นเด็กแล้วเราไปเตะเทควันโดด้วยกันเราไปเรียน
ครับ อืม
แบบ After school activities ด้วยกันเลยแอนได้เห็นความพัฒนาของน้องแล้วเห็นว่าน้องมีความสามารถที่เยอะมากแล้วภูมิใจใน
เออ
journey ของเขาแล้วแอนรู้ว่าเขาจะไปได้มากกว่านี้
เออ
อืมแล้วเห็นในรายการเรามีการแบบว่าชวนเขามาลงด้วยล่าสุดตกลงได้ไหมชวนได้ไหม
เห็นแอน เออ ใช่เห็นแอนพูดเออแต่
ตอนนี้ยังไม่รู้ค่ะ แต่ว่า ขอให้เขาทำดีที่สุดในวงการที่เขาอยู่ทำให้ดีที่สุดใน พวกเพลงที่เขาสร้างมา เพราะว่าแอนรู้ว่าเขาจะไปไกลในด้านนี้ แล้วถ้าเขาวันหนึ่งอยากลองอะไรใหม่ๆ ก็ยินดีรับมือเข้าในครอบครัวของ
ตัวเอ็มอยู่แต่แฟนคลับก็เฮนะเห็นแอนพูดบอกว่า
Miss Universe Thailand
เออ
ฉันพร้อมที่จะส่งมงต่อให้เธอ
ใช่มาสิเดี๋ยวส่งมง
อยู่
เออ
ให้
แล้วค่ะ
คำพูดนี้อะไรอย่างเงี้ย
เราก็ต้อง support เพื่อนไปถึงจักรวาล
อืม เออเรามีคุยกันไหมวันนั้นนะว่าเออเธออยากมาลงไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าแฟนก็เรียกร้องตัวมัจฉาเองมาหลายปีเหมือนกัน
อืม
ใช่ จริงๆ ไม่ได้มีแบบพูดจริงจังหรืออะไรแค่พูดไปเล่นๆก่อนเผื่อเขาอาจจะเปลี่ยนใจ
อืม ใช่อันนี้ตอบ
อืมแล้วเขามีแอบมาถามบ้างไหมแบบว่าอุ๊ยตอนประกวดมันเป็นยังไงแบบจะต้องเตรียมตัวไงอย่างนี้มีถามไหม
ก็ถามบรรยากาศก็อยากรู้อยู่แล้วแบบเพื่อนๆตอนอะไรเกิดขึ้นเราก็อยากอัปเดตกันแต่ว่าไม่ได้มากกว่านั้นค่ะ
อืม
อ่ะ
เออ
ไอ้เรื่องความพร้อมตอนนี้เป็นไงบ้างตัวแอนครับ
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
มากกว่า100ค่ะมันก็ต้องมากกว่า100เพราะว่าเราไปถึงมาถึงจุดนี้แล้วเราก็ต้องไปมากกว่านี้ต้องไปสู่ความสำเร็จของเราค่ะ
อืม 26สนามบินแตกแน่นอนใช่ไหมตัวแอนโทเนีย
I hope so <laughs> คาดหวังแต่ว่าแอนก็รู้เนาะวันก็เป็นวันพฤหัสมันเป็นวันธรรมดาถ้าใครมาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะก็ฝากไปดูที่โรงหนังละกัน
คาดหวังเออฉันคาดหวัง <laughs> ฉันคาดหวังใช่ อืม เออ ครับพี่ขออนุญาตเข้าเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องดราม่าสักนิดนึงเขาบอกว่าแอนไม่อัปเดตโซเชียลเลยกับกระแสเรื่องนี้แอนมีอะไรจะตอบหรือเคลียร์ไหมเพราะว่าหลายๆคนอาจจะรู้แหละว่าแอนก็ต้องเตรียมตัวที่จะไปคว้ามงสามให้กับประเทศไทย
เออ เออ เออ
ใช่ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาที่ใกล้จะบินแล้วเลยแอนก็เอาเวลาไป
อืม อืม
train ไปโฟกัสในเรื่องที่แอนต้องพัฒนาก่อนที่จะบินเพราะว่าเวลามันน้อยมากแล้วแอนก็พยายามอัปเดตมากที่ที่แอนทำได้ แล้วบางครั้งแอนก็ลืมเหมือนทุกคนบางครั้งก็ลืมบางครั้งไม่มีอะไรลงแต่แอนก็เข้าใจทุกคนอยากรู้ว่าทำอะไรอยู่แต่ว่า
แต่หนูเห็นกระแสนี้ใช่ปะ
เห็นค่ะเห็นค่ะ
เออหนูอยากทำความเข้าใจอะไรกับตัวแฟนคลับที่เขาไม่เข้าใจหนูไม่ได้ติดตามพัฒนาการของหนูแต่ว่าเขาเพิ่งจะมาติดตามอะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวหนู
อืม จริงๆกับทุกเรื่องใช่ไหมคะก่อนที่เราสร้างความคิดเห็นหรือว่า jump to the conclusion ขอให้เข้าใจสถานการณ์ก่อนก่อนที่จะมาพูดอะไรแบบ judgment หรืออะไรประมาณนั้นแต่ว่ามันไม่ได้แบบ offend แอนหรืออะไรแอนก็เข้าใจค่ะแต่ว่าอยากให้คนอื่นเข้าใจแอนด้วย
แต่แอนก็ไม่คนไม่ได้เล่นโซเชียลบ่อยอยู่แล้วตอนเนี้ยคือ
แอนเป็นคนที่แบบโลกส่วนตัวสูงมากแล้วตอนนี้เป็นเวลาที่แอนกำลังปรับตัวเองด้วยเพราะว่ามันเป็นอะไรใหม่ๆสำหรับแอนแล้วตอนที่เราลองอะไรใหม่ๆหรือว่าเข้างานใหม่หรือวงการใหม่เราก็ต้องเอาเวลามาปรับตัวมาปรับ
เออ
habits ของเราด้วย แต่ว่าแอนจะทำให้ดีขึ้นแอนก็อยู่ในช่วงที่พัฒนาตัวเองอยู่แล้วค่ะ
หนูรับมือกับดราม่ายังไงเพราะว่าหลังจากเนี้ย จนถึงตัวประกวดอะยังไงมันต้องมีขึ้นมาเรื่อยๆอยู่แล้ว
อยู่แล้วค่ะไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนมีความคิดเห็นที่ไม่เหมือนกัน แล้วแอนเชื่อว่าโอ้แอนไม่ได้เชื่อแต่ว่าแอนรู้ว่าแอนทำทุกคน happy ไม่ได้แอนก็พูดมาเสมอแล้ว แล้วแอนก็จะโฟกัสในคนที่ support แอนคนที่ส่งกำลังใจแล้วก็ความรักให้แอนเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แท้จริง แล้วอะไรที่ negative แอนก็ให้มันผ่านไปเข้าหูหนึ่งออกอีกหูหนึ่งถ้ามันเป็นอะไรที่ดีแอนก็จะรับเป็นบทเรียนรู้ แต่ว่าถ้าเป็นอะไรที่แบบ แค่เพราะว่าเขาไม่ชอบหรือว่าเขาไม่ support ก็ให้เขา ใช้แพลตฟอร์มของเขาเป็น ให้เป็นที่ระบาย แต่ว่าขอให้เอาเวลาไปทำอะไรดีๆ ไปพัฒนาตัวเองบ้างค่ะ
อืม แต่เป็นคำแนะนำดีๆหนูก็เอามาปรับใช้ให้กับตัวหนูใช่ไหม
ใช่อยู่แล้วค่ะ
อืมหรืออ่ะ
แอน แอนกับเรื่อง speech ของเราแล้วตอนนี้เราได้มีการ train การฝึกไปยังไงบ้างเพราะว่าเหมือนแฟนนางงามหลายคนก็ยังบอกว่าเวลาแอน speech แอนยังแบบว่ามีความเอาความเป็นน้ำมาเหมือนยังไม่เข้าเรื่องสักทีเดียวเวลาตอบคำถามเนี้ยลูก
อื มค่ะ ก็เหมือนที่แอนบอกเสมอค่ะแอนก็มี train ทุก
อืม
ทุกอาทิตย์กับครูแล้วก็ซ้อมตอบคำถามอยู่แล้วค่ะ
อืม
ครับอ่ะสุดท้ายละกันให้แอนเชิญชวนหน่อยครับสำหรับคนที่อยากจะไปส่งแอนที่สนามบินในวันที่26ต้อง
26
ใช่26ไง
16 ผ่านไปแล้ว
เมื่อกี้เธอพูดใหม่ 16อ๋อ26ฉันพูด26ลีฉันระวังฉันรีบ เชิญชวนหน่อยแต่งตัวสีอะไรให้เหมือนกันนัดกันเลยสำหรับทีมลูกหลานยาโม
อ่า ค่ะก็ ฝากทุกคนนะคะ ถ้าว่างมาส่งแอนที่สนามบินได้นะคะ วันที่ 26 นี้เจอกันที่สุวรรณภูมิ 6 โมงเย็นนะคะ ใส่สีส้มก็ได้นะคะ สียะโม เพราะว่าหลานยะโมจะโกจักรวาลนะคะ แล้วก็ฝาก ส่งกำลังใจให้แอนแล้วก็ support ด้วยนะคะ มาถึงสุวรรณภูมิแล้วก็ขอแบบ positive energy นะคะ
เออ
เพราะว่าอันนี้เป็น journey ไม่ใช่แค่แอนคนเดียวแต่ว่าของทุกคนด้วย
นี่บอกมาโนรถติดแน่นอน <laughs> ให้แล้ว โอเคขอบคุณแอนครับ
โอเคค่ะ